สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลที่น่าสนใจในรอบวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน่อยก็แล้วกันนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น แล้วก็ไปอัปเดตพร้อมๆกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นกับบทวิเคราะห์ของ ผู้จัดการทีมทีมชาติไอซ์แลนด์หน่อยดีกว่านะครับ ล่าสุดแกได้ออกมาวิเคราะห์ว่า คีวินเคเลเฮอร์เนี่ยควรที่จะย้ายมาอยู่กับสโมสรอื่นมากกว่าที่จะเป็นลิเวอร์พูลนะครับ ก็สำหรับคีวินเคเลเฮอร์นะครับ ปัจจุบันแกก็ค้าแข้งให้กับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ เพียงแต่ในตอนนี้แกก็ไม่ได้เป็นแข้งมือหนึ่งแต่อย่างใดนะครับ เป็นแค่ตัวสำรองของไอซงเบเกอร์เท่านั้นนะครับ ซึ่งแกเนี่ยถึงแม้จะเป็นมือสองแต่ก็ถูกทีมชาติไอซ์แลนด์เรียกติดทีมชาติอยู่แทบจะประจำประจำนะครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ มันมีผู้จัดการทีมของทีมชาติไอร์แลนด์ที่ชื่อว่าสตีเฟนเคนนี่นะครับ แกเนี่ยได้ออกมาวิเคราะห์นะครับว่า จริงๆ เควินเคเลเฮอร์เนี่ยควรที่จะย้ายออกมาอยู่กับสโมสรอื่นได้แล้ว ถ้าหากเขาต้องการที่จะลงเป็นมือหนึ่งอย่างสม่ำเสมอ โดยแกนะครับให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณว่า ผมเนี่ยคาดหวังมากๆเลยนะ ที่จะให้เคเลเฮอร์ย้ายออกจากสโมสรต้นสังกัดของเขา ปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ออกมาพูดแล้วก็ยุให้นักเตะย้ายออกจากสโมสรต้นสังกัดของเขาสักเท่าไหร่ แต่ผมคำนวณถึงสถานการณ์ปัจจุบัน เขาเนี่ยเป็นมือสองให้แก่ผู้รักษาประตู ซึ่งถือได้ว่าเขาเนี่ยเป็นมือหนึ่งของโลกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ และการที่เขาจะแย่งตำแหน่งกับผู้จัดการทีมในระดับมือหนึ่งหรือระดับท็อปของโลกมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มันเลยทำให้เขามีข้อเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลา เวลาที่เขาได้รับโอกาสลงสนาม และถ้าหากเขาพลาดแม้แต่นิดเดียวเขาก็จะถูกทัวร์ลง ซึ่งเจ้าตัวก็ทราบเรื่องนั้น จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะ ที่สโมสรลิเวอร์พูลจะไม่เลือกเขาเป็นมือหนึ่ง ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ใหญ่และพวกเขาต้องการผู้รักษาประตูที่สามารถไว้ใจได้ นั่นก็หมายความว่าถ้าหากเคเลเฮอร์ต้องการที่จะลงสนามอย่างสม่ำเสมอ เขาก็คงจะต้องอำลาสโมสรปัจจุบันของเขา ซึ่งในตอนนี้อายุเขาก็ 24 ปีแล้ว มันไม่ใช่เด็กๆแล้ว เขาไม่ควรที่จะต้องมานั่งทนรอเวลาในการลงสนาม ผู้จัดการทีมของทีมชาติไอซ์แลนด์แกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ความคืบหน้าในดีลของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กันหน่อยดีกว่านะครับ เมื่อคืนเนี่ยแกก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าในตอนนี้แกยังไม่อยากที่จะพูดอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องย้ายทีมซะอย่างนั้นนะครับ ก็สำหรับไอ้เจ้าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับแข้งกองกลางวัย 24 ปีของสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในตอนนี้ก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอย่างหนักเลยนะครับ นักข่าวในระดับ tier หนึ่งไม่ว่าจะเป็นฟาบริซิโอ โรมาโนหรือว่าใครก็ตามนะครับได้ออกมายืนยันว่าดีลนี้เนี่ยมันใกล้ที่จะจบลงแล้วนะครับโดยอเล็กสเตอร์เนี่ยจะย้ายมาอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลประมาณนี้นะ เพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีสื่อที่ชื่อว่า Infobae นะครับไปเจอตัวของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์พอดิบพอดีแล้วก็ถามถึงความเชื่อมโยงของเขากับสโมสรลิเวอร์พูลด้วยนะครับว่าในตอนนี้มันคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ไอ้เจ้าอลิสเตอร์นะครับแกก็ตอบประมาณว่า ในตอนนี้หรอผมบอกตามตรงเลยว่าผมยังใจเย็นๆกับเรื่องที่ผมเนี่ยจะต้องย้ายออกจากทีมนะ ในตอนนี้เนี่ยผมยังเป็นนักเตะของสโมสรไบรตันและผมก็ทำงานกับเขาอยู่ ผมก็ยังสนุกกับมันอยู่จริงๆและถึงแม้ว่าผมจะไม่ย้ายทีมเนี่ยผมก็ยังมีความสุขกับต้นสังกัดผมอยู่ดี แต่ผมก็รู้ว่าลึกๆมันก็มีความเป็นไปได้ที่ผมจะย้าย ถ้าหากมีข้อเสนอที่ดียื่นเข้ามาสำหรับผมและสำหรับสโมสร เราก็พร้อมที่จะประเมินมัน สำหรับผมเนี่ยผมก็ยังคงต้องการที่จะค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่เหมือนเดิมนะ ผมรู้สึกว่าที่นี่เป็นลีกที่ดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นั่นหมายความว่าผมตระหนักดีว่าถ้าหากผมอยากจะเล่นให้กับสโมสรต่อไปหรือยังไงก็ตามผมก็ต้องการเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป้าหมายของผมในหลังจากนี้หลักๆก็คงจะเป็นการพัฒนาในฐานะนักเตะนั่นแหละผมต้องการที่จะคว้าแชมป์ให้มันมากขึ้น นี่คือเป้าหมายระยะสั้นของผมและอาจจะเป็นตลอดไปในหลังจากนี้ เพราะผมเนี่ยเป็นคนเดิมอยู่เสมอผมอยากดีขึ้นกว่าเมื่อวานผมอยากจะมีการพัฒนาและหลังจากนี้ผมจะโฟกัสกับสิ่งนั้นให้มันมากขึ้นกว่าเดิม ผมไม่มีอะไรจะต้องพูดมากมายในตอนนี้ผมอายุ 24 ปีแต่ผมได้แชมป์โลกแล้วนะและผมก็ได้เล่นอยู่ในลีกที่ดีที่สุดในโลกนี่แหละผมรู้สึกว่ามันคืออาชีพค้าแข้งที่ผมใฝ่ฝันและผมกำลังเติบโตแต่ยังไงผมก็ต้องการการพัฒนาผมจะต้องพัฒนาขึ้น กับทีมที่ดีกว่านี้และทีมที่ใหญ่กว่านี้ และเราค่อยมาลุ้นกันละกันว่าเราจะได้เห็นอะไรกันในอนาคตของผมในหลังจากนี้อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์แกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวของไอ้เจ้าเมสันเมาส์กันหน่อยดีกว่านะครับ มีการเปิดเผยนะครับว่าปีศาจแดงเนี่ยอาจจะมีแผนเด็ดในการดึงไอ้เจ้าเมสันเมาส์เข้าไปเสริมทัพด้วยนะครับ ก็สำหรับเมสันเมาส์นะครับแข้งกองกลางวัย 24 ปีของสโมสรเชลซีในก่อนหน้านี้สัก 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอย่างหนักเลยนะครับเพียงแต่ ในประมาณสัก 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะเขาดันตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซะอย่างนั้นนะครับและข่าวความเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็ค่อยๆซาลงไป เพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับมันมีสื่ออย่าง Daily Mail ได้ออกมาเปิดเผยว่า ไม่แน่นะครับทางสโมสรลิเวอร์พูลอาจจะมีลุ้นในดีลของเมสันเมาท์อีกรอบเนื่องจากเชลซีเนี่ยตั้งราคาของเขาเอาไว้ค่อนข้างสูงนะครับอยู่ในระดับ70 ล้านปอนด์นู่นเลยนะซึ่งอาจจะทำให้ปีศาจแดงเนี่ยถึงกับส่ายหัวแล้วก็ล้มดีลของเมสันเมาท์ทิ้งลงซะนะครับ แต่ถ้าหากเราไปอ่านข่าวลึกๆแล้วนะครับในข่าวเนี่ยบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีแผนเด็ดแล้วก็แผนลับอีกหนึ่งแผนนะครับนั่นก็คือพวกเขาอาจจะเอาแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยพ่วงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในดีลในการคว้าตัวเมสันเมาท์ รายละเอียดมันจะประมาณว่า ค่าตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยปีศาจแดงประเมินไว้ว่ามันจะอยู่ที่ประมาณสัก20ล้านปอนด์นะครับถ้าหากลบ จากจำนวนเงิน70ล้านปอนด์ที่ทางเชลซีตั้งเอาไว้เนี่ยมันก็จะเหลือประมาณสัก50ล้านปอนด์ซึ่ง50ล้านปอนด์เนี่ยก็เป็นเงินอยู่ในระดับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะพอรับไหวอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงท้ายของข่าวระบุเอาไว้ว่าสโมสรเชลซีอาจจะไม่รับข้อเสนอนี้นะครับเนื่องจากพวกเขาคิดว่า แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยราคาไม่น่าจะถึง20ล้านปอนด์นะครับรวมถึงส่วนหนึ่งก็อยากจะได้เป็นเงินสดๆจำนวน70ล้านปอนด์เข้ามาสู่สโมสรน่าจะเป็นการดีเสียกว่านะครับก็ประมาณนี้นะ ทีนี้มาต่อกับข่าวมโนจากทาง Echo หน่อยดีกว่านะครับ เมื่อคืนเนี่ยทาง Echo ได้ออกมาวิเคราะห์นะครับว่าถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถได้ตัวของนักเตะที่ชื่อว่าตูลามแล้วก็แม็กอลิสเตอร์เข้ามา2คนนะครับแผนการเล่นมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับการเสริมทัพในครั้งนี้ของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยหลักๆก็จะเน้นไปที่ตำแหน่งกองกลางเป็นหลักเลยนะครับซึ่งในตอนนี้ก็มีแข้งหลายๆคนเชื่อมโยงอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เมสันเมาท์ดิแคนไรท์หรือว่าจะเป็นไอ้เจ้าตูลามนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันก็มีสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคได้ออกมาวิเคราะห์นะครับว่าแล้วถ้าหากสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถเสริมแข้งในตำแหน่งกองกลางได้2คนนะครับแผนการเล่นในซีซั่นหน้ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะโดยแผนมันก็จะประมาณแผน 4-3-3 นะครับ เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเจ้าเดิมไอซงเบเกอร์ 2 กองหลังนะครับก็จะเป็นทางด้านเวอร์จิลฟันไดยืนประสานงานกันกับอิบราฮิมาโคนาเต้นะครับ แบ็คขวาจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาจะเป็นแอนดรูโรเบสัน ถัดมาที่กองกลางนะครับจะเป็นฟาบินโยยืนประสานงานกันกับเคเฟมตูลานนะครับแล้วก็จะมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับ มาต่อกันที่กองหน้านะครับก็จะเป็น3กองหน้าเจ้าเดิมนะบังโมประสานงานกันกับโคดี้กักโปแล้วก็จะมีหลุยส์ดีอาร์สอีก1คนนะครับ ก็ประมาณนี้นะหวังว่าคงจะถูกใจชาวเด็กหงกันนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวด่วนที่ถูกรายงานออกมาจากสื่ออย่างเดอะมิเรอร์หน่อยดีกว่านะครับมีการเปิดเผยว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะเซอร์ไพรส์แฟนบอลด้วยการดึงตัวไอ้เจ้าเคนนี่เตเต้ แบ็คขวาของสโมสรฟูลแลมเข้ามาเสริมทัพนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งด้วยนะ ก็สำหรับไอ้เจ้าเคนนี่เตเต้นะครับปัจจุบันแกก็อายุ 27 ปีนะแล้วก็เป็นขุมกำลังหลัก ของสโมสรฟูลแลมในซีซั่นนี้เลยนะครับโดยสามารถทำประตูไปได้1ประตูกับอีก5แอสซิสต์นะครับจากการลงสนามไปทั้งสิ้น31 เกมในทุกรายการนะแล้วก็ใน31 เกมเนี่ยลงเป็นตัวจริงมากถึง29 เกมเลยนะครับ เพียงแต่ด้วยสถานการณ์สัญญาของเขาที่มันคงไม่แน่นอนนะครับเนื่องจากแกเนี่ยเหลือสัญญากับต้นสังกัดเพียงแค่1ปีเท่านั้นนะครับทำให้ถ้าหากในตลาดครั้งนี้ ทางฟูลแลมเนี่ยไม่สามารถปล่อยแกออกไปได้แกก็จะย้ายทีมได้แบบฟรีๆในซัมเมอร์หน้าทันทีนะครับ ซึ่งนั่นทำให้ล่าสุดนะครับมันมีสื่ออย่างเดลิเมลได้ออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้นะครับ มีทางสโมสรลิเวอร์พูลเป็นทีมล่าสุดที่กำลังให้ความสนใจไอ้เจ้าเคนนี่เตเต้คนนี้อยู่ แถมมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับมีการเปิดเผยว่าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยกลายเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวเขาเข้ามาเสริมทัพซะอย่างนั้นนะครับเนื่องจากทางสโมสรลิเวอร์พูลได้มีการส่งเอเย่นเข้าไปพูดคุยในเบื้องต้นกับเขามาบ้างแล้วและเจ้าตัวเนี่ยก็พร้อมเหมือนกันนะครับที่จะย้ายมาอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลนะ ส่วนสำหรับทางฟูลแลมเนี่ยในตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับถ้าหากจะต้องเสียเขาไปและได้ตั้งราคาของเขาเอาไว้แล้วที่ประมาณ 10.5 ล้านปอนด์เท่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับแข้งในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยถ้าถามว่าแล้วในตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลจะดึงเขาเข้ามาทำไม ทางสื่อได้อ้างว่าในตอนนี้นะครับเจอร์เกนคล็อปกำลังมีความคิดว่าในซีซั่นหน้าอาจจะเอาเจ้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คนนี้นี่แหละไปยืนประจำการในตำแหน่งกองกลางนะครับเนื่องจากเขาเนี่ย เคยไปยืนในตำแหน่งนั้นแล้วก็ทำผลงานได้ดีเกินคาดนะก็เลยมีความคิดว่าสงสัยอาจจะต้องเอาไอ้เทรนต์เนี่ยยืนมาเป็นกองกลางนะครับแล้วก็ดึงไอ้เจ้าเตเต้คนนี้นี่แหละเข้ามาเสียบแทนในตำแหน่งของเทรนต์ต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจของสโมสรลิเวอร์พูลในรอบวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะก่อนที่เราจะลาจากกันไปผมขออนุญาตย้ำอีกสักหนึ่งรอบกันแล้วกันถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยกันละกันนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของผมและขอกล่าวคำลากันเลยก็แล้วกันนะ สวัสดีแอนสวัสดีครับ